เรียบร้อยครับถือว่ามาตามนัดครับล่าสุดลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มเวอร์จิล ฟานไดค์ขยายสัญญาใหม่กับทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาติดๆครับเมื่อลิเวอร์พูลประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมตกลงขยายสัญญาใหม่ออกไปเรียบร้อยแล้วแถลงการบอกว่าวันเนี้ยฟานไดค์ครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเพื่อขยายระยะเวลาของเขากับสโมสรไปนานกว่าฤดูกาล 2024-2025 กัปตันทีมลงนามในสัญญาที่จะทำให้เขาได้มีส่วนร่วมกับทีมต่อไปในฤดูกาลข้างหน้าหลังจากที่เขาเนี่ยย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์นานกว่า 7 ปีครึ่ง ฟานไดค์ก็บอกว่าผมมีความสุขมากภูมิใจมากเลยแน่นอนว่ามีหลากหลายอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในหัวของผมตอนนี้ก่อนที่จะมาพูดอะไรต่างๆเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจความรู้สึกปลาบปลื้มมันน่าเหลือเชื่อมากๆนะการเดินทางของผมตลอดอาชีพที่ผ่านมาแล้วสามารถขยายมันต่อกับสโมสรอีก2ปีคือสิ่งที่น่าอัศจรรย์และผมมีความสุขมากจริงๆ เป็นเวลาที่แสนจะมีความสุขเป็นลิเวอร์พูลเสมอมามันเป็นแบบนั้น มันอยู่ในหัวของผมมาตลอดมันคือแผนการที่มีมาเสมอและมันก็คือลิเวอร์พูลมาตลอด ในหัวของผมไม่มีความสงสัยอะไรว่านี่คือสถานที่ สำหรับผมและครอบครัวผมคือหนึ่งในลิเวอร์พูล บางคนเนี่ยเรียกผมเมื่อวันก่อนว่า Scouser ที่ถูกรับมาเลี้ยงผมภูมิใจที่ได้ยินอะไรแบบนั้นมันทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ฟานไดค์ครับย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันนักบุญมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2018 เดือนมกราคมกลายเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ทุกรายการ ฟานไดค์ครับลงสนามไปแล้ว 314 เกมให้กับลิเวอร์พูลครับและยิงไป 24 ประตูและเตรียมพาทีมเนี่ยชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในฐานะกัปตันทีมครั้งแรกตอนจบซีซั่นด้วยนะครับล่าสุดก็คอนเฟิร์มขยายสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลออกไปแล้วสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกคนหนึ่งโมซาลาห์ต่อ 2 ปี ฟานไดค์ก็ต่ออีก 2 ปีนะครับอีกคนก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ตอนนี้ ส่อแววจะโยกไปที่เรอัลมาดริดราชาชุดขาวหลังจากจบฤดูกาลนี้ ย้ายแบบฟรีเอเย่นต์นะครับ ก็รอประกาศอย่างเป็นทางการเนาะในส่วนของเทรนต์อาร์โนลด์แต่ส่วนฟานไดค์กับโมซาลาห์ก็เรียบร้อยดีนะครับอยู่ที่เมอร์ซี่ไซด์ต่อไป อยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปนะครับก็ถือว่ายินดีกับแฟนคลับลิเวอร์พูลเหล่าสาวกของเดอะคอปด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งโมซาลาห์แล้วก็เวอร์จิล ฟานไดค์ครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของลูกพี่เนย์ม่าร์ผมกันหน่อยครับเนย์ม่าร์ร่ำไห้อีกแล้วครับเจ็บคาสนามอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นเจ็บอีกแล้วครับ เนย์ม่าร์ครับดาวยิงสายแว้นของซานโตสครับน้ำตาแตกครับออกจากสนามอีกแล้วเมื่อได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาซ้ายระหว่างเกมชนะแอตเลติโกมิเนโรครับ2-0ในลีกบราซิลเมื่อวันพุธ หัวหอกวัย 33 ปีอย่างเนย์ม่าร์ได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องครับและย้ายกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดซึ่งเขาก็เพิ่งถอนตัวออกจากทีมชาติบราซิลไปเมื่อเดือนก่อนเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นแหละ เนย์ม่าร์ครับกลับมาลงสนามอีกครั้งแต่ก็ต้องออกจากเกมไปนาทีที่ 34 เพราะมีปัญหาเจ็บขาซ้าย เซซ่าซามปาโยครับกุนซือของซานโตสกล่าวหลังจบเกมบอกว่า ยังเร็วเกินไปที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนเรายังไม่ได้ตรวจเลยเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ของเกมซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราวางแผนเอาไว้มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ก็เท่านั้นแหละ ตอนนี้เราต้องภาวนาว่ามันจะไม่ทำให้เนย์ม่าร์ต้องพักนานๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ในด้านของกุนซือของซานโตสนะครับได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเนย์ม่าร์นะครับเจ็บอีกแล้วครับลูกพี่ผมนะครับ โอ้น้ำตาแตกครับร้องไห้เลยนะถือว่าเสียใจเสียความรู้สึกมากเพิ่งกลับมาเล่นเองอ่ะเจ็บอีกแล้วอ่ะโดนอีกแล้วเนย์ม่าร์ผมนะครับถือว่าร่างกายตอนนี้กรอบไปหมดแล้วครับ ยากมากๆที่จะเล่นบอลเต็ม90นาทีครับเนย์ม่าร์ยืนระยะไม่ค่อยไหวละ สุดเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับสื่อโหมว่าเดอบรอยน์มีสิทธิ์ย้ายจอยลิเวอร์พูลฟรีๆนะครับ โอ้ดีสแตนดาร์ดครับผมสื่อเบลเยียมจุดกระแสมีโอกาสที่ เควินเดอบรอยน์ครับจอมทัพของแมนซิตี้เนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้ เดอบรอยน์ครับประกาศแยกทางกับแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลเนี่ยครับโดยมีกระแสข่าวว่าหลายทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์รวมถึงซาอุดิโปรลีกนั้น สนใจอยากได้ตัวเดอบรอยน์ไปแบบฟรีๆยังไงก็ตามครับมีรายงานบอกว่าเดอบรอยน์ครับมีความจริงจังในการพิจารณาย้ายข้ามไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเหมือนกัน เดอบรอยน์เองครับในวัย 33 ปีเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะย้ายไปตะวันออกกลางและอยากค้าแข้งในยุโรปมากกว่าและมีโอกาสเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัว ลิเวอร์พูลคือทีมที่คุณปู่ของเดอบรอยน์เนี่ยเชียร์มานานละและตัวเขาก็เคยออกมาบอกว่าชอบลิเวอร์พูลและติดตามไมเคิลโอเว่นในวัยเด็ก หากเขาย้ายไปเล่นให้ลิเวอร์พูลครับภรรยาและลูกๆของเขาอีก3คนก็ไม่จำเป็นต้องย้ายที่อยู่อีกต่างหาก หลังจบเกมชนะคริสตัลพาเลซเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเดอบรอยน์บอกว่าตอนนี้มันยังพูดยากนะ การตัดสินใจย้ายออกจากซิตี้เพิ่งเกิดขึ้นเองเพิ่งผ่านมาแค่สัปดาห์เดียวเองและผมยังไม่ได้เจอครอบครัวของผมเลยเราจะได้เห็นกัน เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ไรฮิมสเตอร์ลิงเอายังไงต่อครับเนี่ยโอ้โหไรฮิมสเตอร์ลิงครับมืด8ด้านครับอาร์เซนอลยังไม่แจ้งอนาคตว่าจะเอายังไงต่อ เดลิเมลครับสื่อเมืองผู้ดีรายงานบอกว่าหนูริ่งครับไรฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยแล้วก็ทีมงานยังไม่ได้รับแจ้งจากอาร์เซนอลว่าจะได้ย้ายแบบถาวรหรือไม่หลังหมดสัญญายืมตัวมาจากเชลซี ดาวเตะวัย 30 ปีอย่างสเตอร์ลิงครับย้ายจากเชลซีมาอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแบบยืมตัวยาวทั้งฤดูกาล ยังก็ตามครับเขาเป็นสำรองส่วนใหญ่และทำผลงานไม่ออกนะครับ ราฮีมเนี่ยยิงไปแค่ประตูเดียวจากการลงสนาม 24 เกมรวมทุกรายการและเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแค่ 5 นัดเท่านั้น รายงานก็บอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลครับยังไม่ได้แจ้งไปที่ตัวนักเตะหรือทีมงานอย่างว่าจะเอายังไงนะครับเมื่อ ตอนนี้สัญญายืมตัวของเขาจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ สัญญาของสเตอร์ลิงครับกับเชลซียังเหลือถึงปี 2027 ซึ่งดูเหมือนว่าเชลซีครับก็ไม่ต้องการจะใช้งานเขาอีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ในแผนนะไม่น่าจะหมดสิทธิ์คำสร้อยแล้วนะครับโอ้โห นั่นเลยครับก็ต้องรอดูครับว่าจะจบแบบไหนนะครับ โอ้โหจะจบแบบไหนครับก็รอดูแล้วกันสำหรับราฮิมเซอร์ลิงนะครับจะลงเอยแบบไหนก็รอดูแล้วกัน ถือว่าสถานการณ์คลุมเครือนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็รอดูครับฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับถ้าใครสนใจก็ไปสร้างทีมสุดมันสร้างทีมในฝันของทุกท่านทุกคนได้ครับลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับ แอดไลน์ไปที่ @fantasy365s ได้เลยอย่าลืมมีอำนาจด้วยนะครับกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับไปสร้างทีมเหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนาม เลือกนักเตะแฟนตาซีโดนใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ คืนนี้แมนยูหวดกับลียงนะครับตี 2ยูโรปาลีกนัดที่ 2ครับมาดูกันมารู้กัน ว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป